คนทำงานส่วนมาก มีเวลาเลี้ยงลูกต่อคนแค่ประมาณ3เดือนเท่านั้นจากนั้นต้องกลับไปทำงานครับทั้งที่แผลคลอดยังไม่หายดีเลยด้วยซ้ำ ส่วนลูกที่คลอดออกมาครับก็จะส่งให้ไป ปู่ย่าตายายที่ต่างจังหวัดเลี้ยงให้กินนมผงแทน จะได้เจอลูกเฉพาะวันที่เป็นวันหยุดเท่านั้น วนเวียนอยู่แบบนี้ครับซ้ำๆซากๆจากรุ่นสู่รุ่นครั้นจะเอาลูกมาเลี้ยงเองนะครับก็ไม่มีปัญญาเพราะค่าจ้างที่ต่ำนะครับดังนั้นผมจึงมี3เหตุผลหลักๆในการสนับสนุนคำสงวนความเห็นครั้งนี้ครับ 1. เพราะการเพิ่มจำนวนวันลาคลอด180วัน จะช่วยให้คนที่เพิ่งคลอดมีเวลาพักฟื้นร่างกาย ลดความเสี่ยงจากภาวะซึมเศร้าหลังคลอด ท่านประธานครับประเด็นที่2การเพิ่มวันลาคลอดเป็น180วันจะช่วยให้คนทำงานสามารถเลี้ยงดูบุตรด้วยนมแม่ตามมาตรฐาน6เดือนขององค์การอนามัยโลก และจะช่วยให้เด็กที่เกิดมามีพัฒนาการที่ดีมีภูมิคุ้มกันที่ดีด้วย 3. การให้วันลาคลอดเพื่อเลี้ยงดูบุตรจะช่วยให้สถาบันครอบครัว มีความผูกพันและเข้มแข็งยิ่งขึ้น เพราะสถาบันครอบครัวคือจุดเริ่มต้นของความ สัมพันธ์หากเด็กได้รับความรักความอบอุ่นจากครอบครัวเด็กก็จะมีพัฒนาการทางอารมณ์ที่ดีขึ้น